แอบถ่ายสองตูบน้อย กำลังร่าเริงสดใส ในอดีตนี่น่ารักที่สุดคู่เนี่ย ใครเห็นก็แย่งกันแบบเชยชมชมเชยชิดใกล้ หอมจุ๊บจุ๊บหอม เดชะบุญไม่จุ๊บหอมเพลินกันไปเห็นซะก่อน พากันไปคาบเอาผ้าอนามัยมาจากไหนไม่รู้ คลุกเคล้าทั้งตัว ตรงที่เขาไปจุ๊บไปหอมมันใช่ทั้งนั้นเลย มิน่าล่ะคนที่จุ๊บหอมไอ้สองตัวนี่ทำหน้าแปลกๆ กลิ่นแปลกๆ <laughs> มองไม่เห็น ของชอบมันจริงๆ เลย กัดทั้งดึงถึงเลยนะ คลุกเคล้า วิ่ ไอ้ก็อุบาทว์ลึกเหลือเกินนะ ทิ้งได้ทิ้งดี